titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หลายๆ คนคงได้ดูรายการ Wonderful City Chongqing Station ที่เป็นรายการแนะนำบ้านเกิด โดยเซียวจ้านไปแล้วนะคะ พี่ปานก็จะมาแปลเนื้อหาให้ทุกคนได้ฟังกันคร่าวๆค่ะ เริ่มในฉากแรก เซียวจ้านนั่งอยู่บนรถแท็กซี่ และได้พูดถึงเรื่องราวของฉงชิ่ง เซียวจ้านได้บอกว่า ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาที่ฉงชิ่ง นี่คือชาวเทียนเหมินที่ผมจำได้เมื่อผมเป็นเด็ก และคนขับแท็กซี่ก็ได้บอกว่ามันแตกต่างไปมาก เพราะคุณไม่ได้กลับมาที่นี่นานแล้ว เซียวจ้านได้บอกว่าชาวเทียนเหมินตอนเด็กๆ คุณก็รู้ว่าเป็นตลาดค้าส่ง หลังจากนั้นก็หัวเราะสนุกสนาน ผู้บรรยายได้บอกว่ากระเช้าไฟฟ้า เครื่องบิน และรถไฟฟ้า ถนนยกพื้น3ระดับ มีเรือแล่นในน้ำ เซียวจ้านได้พูดว่า นิวเจียวโถ ผู้บรรยายได้พูดต่อว่าเซียวจ้านบนรถแท็กซี่รู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่ในบ้าน ตัวเอกทั้ง3คนของเรากำลังเดินทางผ่านเมือง3มิติ เซียวจ้านได้พูดว่า สมัยที่ผมเรียนอยู่ ผมมาเปลี่ยนรถที่นิวเจียวโถทุกวัน ผมเคยโดนเบียดบนรถไฟฟ้าสาย3ถูกเบียดติดกับวงกบประตูกระจก เบียดไปด้านข้างประตูกระจก จากนั้นต่อไปด้านล่างคือแม่น้ำเจียหลิง แล้วคุณก็อยู่ที่นั่น คนที่กลัวความสูงก็จะเวียนหัว จนเท้าเย็นไปหมด แต่มันสวยงามมากๆจริงๆ ผมจำได้ว่าตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ Fly House คนขับแท็กซี่ได้บอกว่า พรุ่งนี้เช้าจะพาไปกินบะหมี่ฉงชิ่ง หลังจากที่ได้ทานรสชาตินี้ไปแล้ว คุณจะรู้สึกติดค้างอยู่ในลำคอไปอีกนาน เซียวจ้านได้บอกว่า คุณทานแบบแห้งแล้วเพิ่มไข่ดาวด้วยไหม หลังจากนั้นเซียวจ้านก็ทำท่าเหมือนอยากกินแล้ว พร้อมกับพูดว่า ว่าน้ำลายไหล คนขับแท็กซี่ได้บอกว่าผมจะไปรับคุณพรุ่งนี้เช้า เซียวจ้านได้บอกว่าตกลง มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดตั้งแต่ตี 4ที่พร้อมเสิร์ฟมีน้ำพริกเผาโรยด้วยพริกไทยป่น ถั่วลิสงบด หอมแดง ผักชีฝรั่ง ตามด้วยซอสทาฮินี กำลังรอลูกค้าคนขับแท็กซี่กลุ่มแรก เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ และลูกค้ากลุ่มแรก คนฉงชิ่งตื่นแต่เช้า หลังจากนั้นรถแท็กซี่ของเซียวจ้านก็ขับเข้ามา เจ้านาย บะหมี่เส้นเล็ก2หรือ2ชาม มีคนบอกว่าผมก็2ชามด้วย คนขายได้ถามว่าเพิ่มไข่ดาวรสชาติเผ็ดไหม คนขับบอกว่าของผมขอเผ็ดน้อย เพื่อที่จะทานบะหมี่ม้านั่งในความทรงจำ เซียวจ้านตื่นตั้งแต่เช้า มาพร้อมกับเจิ้งจิโบก่อนรุ่งสาง หลังจากนั้นเซียวจ้านและเจิ้งจิโบก็ได้ไปนั่งรอที่ม้านั่ง เจิ้งจิโบได้พูดว่าก๋วยเตี๋ยวของเขาทำได้แต่เช้า เรามักจะทานสิ่งนี้ในตอนเช้า ปกติจะทานที่นี่ เซียวจ้านได้ถามว่าร้านทั่วไปเปิดกี่โมง เจิ้งชิโบได้บอกว่า ปกติจะเปิดเวลาตี 3เซียวจ้าน ตี 3หรอ หลังจากนั้นบะหมี่ก็มาส่ง เซียวจ้านได้บอกว่าขอบคุณครับ บะหมี่ฉงชิ่งเส้นเล็กได้จัดทำขึ้นครั้งแรกสำหรับคนยากจนที่ไม่มีเงินซื้อเนื้อสัตว์ ปรุงรสด้วยเครื่องปรุง ม้านั่งสูงและต่ำ ใช้เป็นโต๊ะและเก้าอี้ ไม่ว่าจะขับรถ BMW หรือนั่งสามล้อ ก็นั่งด้วยกัน นี่คือฉากที่เป็นเหมือนแสงสว่างของดอกไม้ไฟริมถนน ที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาหลายทศวรรษแล้ว เซียวจ้านได้ทานบะหมี่อย่างอร็ดอร่อยและบอกว่า บางครั้งผมรู้สึกได้ถึงรสชาตินี้ สำหรับการเฉลิมฉลองแบบจิตวิญญาณเหล่านี้ ไม่ใช่แค่รสชาติเท่านั้น มันมีความทรงจำที่ดีด้วย เจิ้งชิโบได้บอกว่า คุณรู้ไหม เช้านี้ฉันกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ด้วย ฉันเจอคน 2-3 คนมาจากที่อื่น บะหมี่รสเผ็ดที่พวกเขามาฉงชิ่งเป็นครั้งแรก ทำให้พวกเขาเป็นทุกข์ เซียวจ้านก็หัวเราะออกมา และพูดว่า เห็นไหมตอนนี้ผมมีน้ำตาใสๆไหลออกมา เจิ้งชิโบได้พูดต่อว่า พวกเขาสองคนไม่เหมือนกัน ทั้งสองคนอดไม่ได้ที่จะกินต่อ หลังจากนั้นก็ตะโกนออกมาว่า ทำไมเผ็ดจัง น้ำตาไหลทันทีหลังจากทานอาหารเสร็จ ผมว่าคุณดูเศร้ามากเมื่อคุณกินแบบนี้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็หัวเราะพร้อมกันอย่างสนุกสนาน ตัดฉากมาที่เฉาเทียนเหมินซึ่งเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของฉงชิ่ง ในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาสวยงามมากๆ ชาวต่างชาตินิยมมาที่นี่หลังจากการเดินทางอันแสนยาวนาน เพื่อชมประตูเฉาเทียนเหมินที่แสนงดงาม นอกจากนี้ท่าเรือนี้ยังเป็นท่าเรือแห่งแรกอีกด้วย ในระหว่างนั้นเซียวจ้านก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้ด้วย เซียวจ้านได้ชื่นชมกับบรรยากาศท่าเรือด้วยความตื่นเต้น และพูดว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ ที่นี่ผสมผสานไปด้วยโบราณและความทันสมัย ผมเคยมาเรียนวาดภาพในช่วงปิดภาคฤดูร้อนที่นี่ ถัดมาเซียวจ้านได้ขับรถและพาชมทิวทัศน์ในชวนเหมย และได้พูดว่ามาดูชวนเหมยดีกว่า นี่คือถนนด้านหลัง ไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว ผมไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้ว ชวนเหมยกำลังจะพังยับเยิน ทั้งหมดย้ายไปอยู่ในเมืองมหาวิทยาลัย จริงๆแล้วค่อนข้างเศร้า มีโรงน้ำชา โรงน้ำชายังคงอยู่ ที่นี่เคยเป็นร้านอินเทอร์เน็ตมาก่อน ผมยังเคยมาออนไลน์ที่นี่ พูดไปหัวเราะไปมีความสุขมาก และได้พูดต่อว่า เปลี่ยนไปเร็วมาก ซุปหูจีฮัวอร่อยมาก ผมกินทุกครั้งที่มาที่นี่ ต้องเข้าคิวรอเลย ผมเคยอยู่ในห้องด้านหลังด้านบนนี้ อาคารฝูซิง นี่คือสิ่งที่ผมเคยบอกว่ามีห้องหลายร้อยห้อง ทั้งหมดอยู่ที่นี่ น่ากลัวเกินไปแล้ว ความจริงถนนสายนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก สำหรับเซียวจ้านในวัยหนุ่ม เมื่อเขาเข้าสู่หวงทงผิง เขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาได้เข้าสู่จุดเริ่มต้นของความฝัน ในตอนค่ำเซียวจ้านได้เดินลัดเลาะไปที่ร้านหนังสือจิงเก๋อ เมื่อมาถึงเซียวจ้านได้ทักทายทุกคน สวัสดีครับ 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 มันวิเศษมากที่ได้เห็นสถานที่นี้ เจ้าของร้านได้บอกว่า บางทีคุณควรคุ้นเคยกับการ์ดคำถามเหล่านี้ รวมถึงบันได8ขั้นของสระน้ำขนาดเล็ก เซียวจ้านได้พูดว่า ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จึงถูกรวบรวมโดยคุณทั้งหมด มันเป็นชื่อสถานที่ด้วย เจ้าของร้านได้บอกว่า นอกจากนี้มันยังเป็นเครื่องยืนยันถึงประวัติศาสตร์ของเมืองฉงชิ่ง คุยกันรู้เรื่อง คุณต้องรู้เรื่องนี้ดี ภาษาฉงชิ่ง เซียวจ้านได้หยิบหนังสือขึ้นมาและพูดว่า แมวสีรุ้ง หลังจากนั้นก็ดูหนังสือด้วยกันสักพัก แล้วก็ชวนกันออกมานั่งข้างนอก เจ้าของร้านได้ชวนเสี่ยวจ้านดื่มชา ในระหว่างที่เสี่ยวจ้านดื่มชา คุณป้าได้พูดว่า คนสวย ผู้ชายอีกคนพูดว่า ดูคุ้นเคยไปหน่อย หลังจากนั้นทุกคนก็หัวเราะออกมา เสี่ยวจ้านพูดว่า คุ้นเคย และผู้ชายอีกคนได้พูดว่า ผมรู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อย ผมจำไม่ได้ คุณป้าพูดว่า เขารู้สึกว่าเขาจำคุณได้ ฉันรู้สึกว่าคุ้นเคยเล็กน้อย เสี่ยวจ้านได้พูดว่า ผมมีใบหน้าสาธารณะ เหมือนคนธรรมดาทั่วไป หลังจากนั้นทุกคนก็หัวเราะออกมา และทุกคนก็ได้คุยกันไปเรื่อยๆ อย่างเป็นกันเองมาก เจ้าของร้านบอกว่า ที่นี่มีสุนัขจรจัดด้วย เขาต้องคอยเอาอาหารมาให้ และได้ถามเสี่ยวจ้านว่า ไม่ได้มาฉงชิ่งนานหรือยัง เสี่ยวจ้านบอกว่า5 ปีแล้ว มาถึงที่นี่ครั้งแรก เมื่อวานนี้ก็ไปทานหม้อไฟเลย และก็ท้องเสียด้วย จากนั้นตาของผมก็บวมขึ้น เมื่อผมตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และหลังจากนั้นก็ได้พูดคุยถึงเรื่องบะหมี่เส้นเล็ก ที่มีชื่อเสียงของฉงชิ่ง และเสี่ยวจ้านก็ได้พูดถึงตอนเด็กๆว่า พ่อกับแม่ชอบมาที่หลงเหมินเพื่อดื่มชาและเล่นไพ่ เสี่ยวจ้านได้พูดว่าผมอายุ 28 และไม่เด็กอีกต่อไปแล้ว หลังจากถูกถามถึงอายุ หลังจากนั้นทุกคนก็หัวเราะพร้อมกัน พอนั่งคุยกันไปสักพัก อากาศเริ่มหนาว เจ้าของร้านเลยออกไปก่อไฟนอกบ้าน เสี่ยวจ้านได้อาสาขอเป็นผู้ผ่าฟืน หลังจากก่อไฟเสร็จแล้ว เสี่ยวจ้านก็เดินไปอุ้มแมว แล้วเอามากอดไว้และพูดว่า หมีมี หมีมี มีความสุข มีความสุขในฤดูใบไม้ผลิ แมวเริ่มเคลิ้มพร้อมหลับแล้วค่ะ เสี่ยวจ้านพูดว่ามีความสุขนะ พร้อมลูบหัวไปด้วย หลังจากนั้นเจ้าของร้านได้ถามว่า เมื่อคุณอาศัยอยู่ที่นั่น ฉันมีความสนใจที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เสี่ยวจ้านได้พูดว่า เราอยู่ใกล้แม่น้ำด้วย ตัวอย่างเช่น เราไปที่แม่น้ำในเวลากลางคืน ได้ว่ายน้ำและยังมีที่หลบภัยอยู่แถวนั้นด้วย ผมจำได้ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมของผู้คนในขณะนั้น ตราบใดที่มีลมพัดผ่านหลุมหลบภัยทางอากาศ สายลมหนาวที่พัดผ่านมา เมื่อศูนย์ทางอากาศอยู่ในเขตของหูจง รวมทั้งโรงพยาบาลและหลายๆโรงเรียน รวมถึงโรงงานด้วย คนฉงชิ่งทั้งหมดมีเพียง 420,000 คน แต่ประชากรที่ศูนย์พักพิงสามารถรองรับได้ถึง 450,000 คน ดังนั้นทั้งหมดคือคุกใต้ดิน หากคุณสนใจสามารถไปเดินเล่นในวันพรุ่งนี้ก็ได้ เซียวจ้านได้บอกว่า ตกลงครับ ในระหว่างที่คุยกันเซียวจ้านก็ได้นั่งกอดแมวไปด้วย น่ารักมากค่ะ หลังจากนั้นก็ได้มีการดูหนังกลางแปลง หนังกลางแปลงในคืนนี้มาจากอิตาลี ชีวิตที่สวยงาม เจ้าของร้านได้พูดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นความรักของพ่อ เซียวจ้านบอกว่าถูกต้องแล้ว ตอนนี้ผมสัมผัสได้ว่า ผมคงลืมไปแล้วว่าเขาพูดอะไร แต่เป็นเพราะลูกสาวของเขาหรือเปล่า และเจ้าของร้านได้ถามว่า ถ้าลองคิดดูพ่อของคุณหรือแม่ของคุณ มีอิทธิพลต่อคุณไหม เซียวจ้านได้บอกว่า พ่อของผมมีอิทธิพลต่อผมมาก บางครั้งความรักของพ่อที่มีต่อลูก มันไม่เหมือนความรักที่แม่มีต่อลูก อันที่จริงมันยังห่างหายไปเล็กน้อย พ่อของผมมักจะปฏิบัติกับผม ในความประทับใจของผมในตอนเด็กๆ ผมไม่คิดว่าพ่อของผมจะพูดเหมือนกัน เวลาที่ผมมาเรียนอยู่ไกลๆ แม่จะเป็นคนพูดทั้งหมด พ่อของผมจะเอาใจใส่ในด้านของการปฏิบัติมากกว่า เช่น ค่าใช้จ่ายในโรงเรียนพอไหม พ่อจะถามถึงมันก่อนเลย แม่จะพูดว่าใช้เงินหมดอีกแล้วหรอ พ่อจะบอกแม่ว่าให้ไปเถอะ พ่อของผมเป็นคนใจกว้างมากเลย เรกกีเอียของมหาวิทยาลัยฉงชิ่งมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ พี่ปานขอแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกจบไปแล้ว หากมีข้อผิดพลาดในการแปล พี่ปานต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ